การเจริญภาวนา หรือเรียกอีกอย่างว่าการเจริญกรรมฐาน เป็นศาสตร์หนึ่งที่มีอยู่ในจักรวาลเหมือนกับศาสตร์อื่นๆ เช่น ฟิสิกส์ คณิตศาสตร์ ต่างกันแค่ศาสตร์นี้ต้องวิจัยในห้องแลบ คือจิตล้วนๆ และมีจุดหมายปลายทางอยู่ที่ความหลุดพ้นจากทุกข์ทั้งปวง ศาสตร์นี้ถึงแม้จะเป็นนกลไกที่มีอยู่ตามธรรมชาติ แต่ก็ยากที่มนุษย์จะเข้าถึงได้ สิ่งที่สามารถเข้าถึงและแทงตลอดกฎเกณฑ์นี้ได้ มีเพียงอย่างเดียวเท่านั้น นั่นก็คือจิตที่ทรงพลานุภาพมหาศาล เรื่องนี้บางคนเห็นว่าเป็นเรื่องไกลตัว ไว้ค่อยแก่แล้วค่อยทำ แล้วถ้าชีวิตอยู่ไม่ถึงแก่ล่ะ ผู้ปฏิบัติใหม่ๆ อาจจะยังไม่เข้าใจ สับสน ไม่รู้จะทำยังไง เพราะคำสอนของแต่ละสำนัก ครูบาอาจารย์ก็มีอยู่มากมาย ทำให้จับจุดไม่ถูก ไม่รู้ว่าหัวใจแก่นแท้คำสอนอยู่ตรงไหนที่ใด การเจริญภาวนาในทางพระพุทธศาสนามีสองแบบก็คือ สมถกรรมฐาน หรือสมถภาวนา คือหลักหรือวิธีปฏิบัติเพื่อให้เกิดความสงบทางจิตใจ หรือการทำจิตใจให้เป็นสมาธิมีความมั่นคงนั่นเอง ถือว่าเป็นพื้นฐานของวิปัสสนา คือจะทำให้เกิดสภาพจิตใจที่สงบนิ่ง ลองสังเกตดูเวลาที่เราไปอยู่ใกล้ๆครูบาอาจารย์ที่เจริญสมาธิ เราจะรู้สึกว่าเย็นๆ จิตใจเราก็สงบไปด้วยโดยไม่รู้ตัว นี่เรียกว่าเราไปอยู่ในปริมณฑลแห่งพลังสมาธิของท่านที่แผ่ออกมา ในทางกลับกัน ถ้าเราไปอยู่ใกล้ๆกับคนที่มีโทสะจริต เราจะรู้สึกร้อนๆ อึดอัดบอกไม่ถูก การปฏิบัติสมถะแม้มีคุณอันใหญ่หลวง เพราะเป็นฐานสำคัญ เป็นการเตรียมพื้นฐานทางจิตใจให้สงบ แต่ก็ยังไม่สามารถดับทุกโศกที่แท้จริงได้ ส่วนวิปัสสนากรรมฐาน หรือวิปัสสนาสมาธิ วิปัสสนาภาวนา มุ่งไปที่ความตื่นรู้ คือให้เรามีสติอยู่ในทุกๆลมหายใจเข้าออก ในทุกเรื่องที่คิด ทุกจิตที่ทำ ทุกคำที่พูด โดยให้เห็นถึงอนิจจัง ความไม่เที่ยง เกิดขึ้น ตั้งอยู่ และดับไป ทุกขัง ความเป็นทุกข์ อนัตตา ความไม่มีตัวตน หรือที่เรียกรวมกัน เรียกว่าไตรลักษณ์นั่นเอง ซึ่งหนทางหนึ่งที่จะทำให้เราเข้าถึงและรู้แจ้งไตรลักษณ์ได้ชัดเจน ก็คือการปฏิบัติตามหลักที่เรียกว่า สติปัฏฐานสี่ สติปัฏฐานสี่คืออะไร แปลว่า ฐานที่ตั้งของสติธรรม เป็นที่ตั้งแห่งสติ เป็นการตั้งสติกำหนดพิจารณาสิ่งทั้งหลาย ให้รู้เห็นเท่าทันตามความเป็นจริง มีสติกำกับดูสิ่งต่างๆ และความเป็นไปโดยรู้เท่าทันตามสภาวะของมัน โดยไม่ได้ถูกครอบงำด้วยความยินดียินร้าย ที่ทำให้มองเห็นผิดเพี้ยนไปตามอำนาจของกิเลส จะเห็นได้ว่าวิปัสสนาและสติปัฏฐานสี่นั้นเป็นสิ่งที่เกี่ยวโยงกัน โดยความเป็นเหตุเป็นปัจจัยแก่กันก็คือวิปัสสนาญาณจะมีขึ้นไม่ได้เลยถ้าหากขาดกระบวนการระลึกและพิจารณาธรรมตามแนวสติปัฏฐาน 4 โดยสรุปแล้วการเจริญภาวนาทั้งสองรูปแบบไม่ว่าจะสมถภาวนาหรือวิปัสสนาภาวนาแม้วิธีและเป้าหมายจะต่างกันแต่ก็เอื้อถึงกันก็คือผลที่ต้องการจากสมถะตามหลักพุทธศาสนาคือการสร้างสมาธิซึ่งสมาธิอันแรงกล้านี้ก็เพื่อใช้เป็นฐานกำลังของวิปัสสนาโดยที่จุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาสำเร็จด้วยวิปัสสนาซึ่งเป็นหนทางปฏิบัติตามมรรคคือทางของพระพุทธเจ้าทีนี้เราจะเลือกการเจริญภาวนาแบบไหนดีการภาวนาไม่ว่าจะกำหนดแบบไหนก็ตามเป็นเพียงรูปแบบวิธีการเท่านั้นให้ลองดูก่อนว่าแบบนั้นมันถูกกับจริตอุปนิสัยของเราหรือไม่บางคนถนัดที่จะนำจิตใจเพ่งไปที่จุดใดจุดหนึ่งจนเกิดเป็นสมาธิอันแน่วแน่และนิ่งสงบเช่นดูลมหายใจที่ปลายจมูกกำหนดหายใจเข้าพุทหายใจออกโธ หรือบางคนก็ดูการเคลื่อนไหวของท้องตามจังหวะการหายใจรู้ว่าท้องกำลังยุบก็ยุบหนอ รู้ว่าท้องกำลังพองก็พองหนอ กำหนดรู้ทุกการเคลื่อนไหวของร่างกายและสิ่งภายนอกที่มากระทบ ลองสังเกตดูว่าวิธีไหนทำแล้วได้รับผลดีหรือไม่ถ้าได้ผลก็ให้ทำไปถ้าไม่ได้ผลก็ให้ลองทำแบบอื่นดูบ้างจนกว่ามันจะลงล็อก เราต้องอาศัยการฝึกฝนระยะเวลาและประสบการณ์เราจะค่อยๆรู้เองว่าเรากำหนดอย่างไร จิตถึงจะหยุดการปรุงแต่งที่ก่อให้เกิดกิเลสตัณหาได้ดีแล้วค่อยปฏิบัติบ่อยๆจนเกิดความชำนาญการภาวนาทุกรูปแบบเป็นเพียงอุบายหลอกล่อจิตเพื่อให้จิตมาจับเกาะกับการกำหนดนั้นจิตจะค่อยๆรวมตัวกันเข้ามาเป็นหนึ่งเดียวอารมณ์เดียวจับจุดของจิตได้จิตก็จะไม่หลงทางจุดหมายปลายทางก็เพื่อทำให้จิตสงบเบาสบายและเป็นอิสระนั่นเองหวังว่าบทความนี้จะทำให้ทุกคนได้รู้แล้วถึงการเจริญภาวนาหรือสมถกรรมฐานว่าคืออะไรกันนะครับถ้าเกิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนให้ด้วยจะได้เป็นกำลังใจให้กับทีมงานกันต่อไปวันนี้ทีมงานลาไปก่อนสวัสดีครับ